นี่นะครับเมาส์ ของโคตรดีได้มา 700 ช่วง 11 11 นะครับ Attack Shark เรียกว่า ดีสุดแล้ว เพราะว่ามัน บลูทูธได้ 2.4 ได้นะครับ ได้ 26,000 DPI ด้วย โคตรคุ้มแล้วแม่งยังเบา เบากว่าพวก Logitech หรือพวก Ajazz พวกอะไร คือครบทุกฟังก์ชันอะดีเดียวครบ นะครับ นี่